สูตรนี้ยังสามารถใช้ได้กับพืชผักชนิดอื่นได้ด้วยค่ะ นี่คือต้นหอมที่เราปลูกในกระถางนะคะ กำลังเขียวงามเลยค่ะ นี่ค่ะมะเขือเทศกำลังออกดอก ออกผลเยอะเลยค่ะ สูตรนี้ฉีดพ่นเพียงสัปดาห์ละ1ครั้ง นอกจากจะทำให้ดอกผลติดดีแล้ว ยังช่วยให้มะเขือเทศ รสชาติอร่อย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะพามา เร่งมะเขือเทศค่ะ เร่งให้ติดดอกออกผลเยอะๆ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ราคาแพงมากค่ะ ก่อนที่เราจะใช้สูตรเร่งดอกเร่งผลให้มะเขือเทศนะคะ เราก็ได้ตัดแต่งกิ่งแล้วก็เด็ดใบออก เพื่อให้สารอาหารไปบำรุงที่ดอกและก็ผลของมันค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าสูตรนี้จะใช้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเราใช้กะปินะคะ กะปิเนี้ยจะช่วยเร่งรากให้รากแข็งแรงค่ะ ตามด้วยนมจืด นมจืดจะช่วยให้พืชผักแข็งแรง สุดท้ายผงชูรสจะช่วยเร่งดอกเร่งผลเร่งเขียวนะคะ เตรียมน้ำอุ่นมาประมาณ1/3ของแก้วนะคะ ก็ใส่กะปิลงไปประมาณครึ่งช้อน แล้วก็จะละลายกะปิก่อนนะคะ จากนั้นก็คนให้กะปิละลายนะคะละลายเร็วมากเลยนะคะเมื่อเจอกับน้ำอุ่น ใส่นมจืดลงไปหมดเลย1กล่อง ผงชูรสเราใส่1ช้อนไปเลยนะคะ คนละลายส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย จากนั้นเราก็จะกรองด้วยผ้าขาวนะคะ เพื่อไม่ให้มีเศษในระหว่างที่เราฉีดพ่น ค่ะ ก็จะเอาช้อนนะคะ ล้างมือ ได้แล้วค่ะ สูตรเร่งดอกเร่งผลของเรา เราเตรียมน้ำเปล่ามา 2 ลิตรนะคะ อัตราส่วนในการใช้นะคะ เราใช้สูตรของเรา 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 1 ลิตร แต่ว่าเราเตรียมน้ำไว้ 2 ลิตรเราใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็จะเก็บใส่ขวด วางไว้ในที่ร่ม เก็บไว้ใช้ได้นาน 3-4 เดือนเลยทีเดียวค่ะ หรือถ้าเกิดเราไม่อยากเก็บเราก็เอาไปใส่ในบัวรดเพื่อไปราดรดบริเวณโคนต้นได้อีกด้วยค่ะ จากนั้นก็นำมาฉีดพ่นทางใบได้เลยนะคะ ฉีดให้ชุ่มไปเลยค่ะ สูตรนี้ฉีดพ่นเพียงสัปดาห์ละ1 ครั้งเท่านั้นนะคะ นอกจากจะทำให้ดอกผลติดดีแล้ว ยังช่วยให้มะเขือเทศ รสชาติอร่อย นี่ต้นมะเขือนะคะ เสร็จแล้วมาฉีดที่พริกของเราค่ะ เพิ่งเด็ดยอดไปกำลังแตกยอดเลยค่ะ สูตรนี้ยังสามารถใช้ได้กับพืชผักชนิดอื่นได้ด้วยค่ะ นี่คือต้นหอมที่เราปลูกในกระถางนะคะ กำลังเขียวงามเลยค่ะ นี่คือต้นผักชีนะคะที่เราปลูกในกระมัง บำรุงให้ต้นใหญ่ใบหนา ใบใหญ่ค่ะ เขียวงามเลยทีเดียว ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์กันค่ะ